หลายคนนะครับผมที่เคยดูติดตามวงการอนิเมะญี่ปุ่นนะครับผมคงต้องคุ้นเคยกับชื่อ Gainax กันมาอย่างแน่นอน บริษัท Gainax นะผมหากได้ลองศึกษาประวัติของบริษัทนี้นี่ คุณนะครับผมก็จะได้พบว่าบริษัทนี้นะได้รวมคนดังในวงการนะครับผมเอาไว้มากมายยกตัวอย่างเช่นฮิเดอากิอันโนะโยชิยุกิซาดาโมโตะทาคามิอาคาอิชินจิฮิงุจิฮิโรยุกิอิมาอิชิเป็นต้น แม้ว่ามันน่าจะเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์นะผมในใจของเราโอตาคุมากมาย แต่ในความเป็นจริงแล้วผมดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของโอตาคุใบนี้นั้นกลับโลดแล่นนะครับผมอยู่บนเส้นด้ายของการหาเรื่องใส่ตัวอยู่ตลอดเวลาโดยตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทนะผมในช่วงยุค แปดสิบ มันก็ได้มีข่าวเสียหายนะครับผมวนเวียนอยู่รอบบริษัทนี้มาโดยตลอดจนกระทั่งเดือนมิถุนายนปีที่แล้วนะครับผมก็คือปี สองพันยี่สิบสี่ บริษัทนะครับผมก็ได้ประกาศล้มละลายอย่างเป็นทางการ คนที่ติดตามข่าวผมต่างก็ถอนหายใจ แต่มันนั่นก็เป็นความจริงนะผมที่ว่าทาง Gainax ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นั้นแทบจะเหลือแต่ชื่อไปแล้ว ไม่สามารถพึ่งพาเกมโป๊นะครับผมหรือเกม สิบแปด บวกเพื่อใช้หนี้ได้เหมือนในอดีตอีกต่อไป โดยจุดเริ่มต้นของบริษัทนี้นะครับผมย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ โดยประธานบริษัทบันไดในขณะนั้นนะผมได้เห็นตัวอย่างแอนิเมชันความยาว สี่ นาที ที่สร้างโดยบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งประธานบริษัทบันไดนะผมก็ทึ่งเป็นอย่างมากกับฝีมือของคนรุ่นหนุ่มสาว ที่เพิ่งจบจากมหาวิทยาลัย เขานะผมจะได้ตัดสินใจที่จะช่วยให้นำหนังสั้นเรื่องนี้ผมขยายออกมาเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันขนาดยาว ดังนั้นนะผมทางประธานบริษัทบันไดจะได้ทุ่มเงินทุนมหาศาลกว่า สามร้อยหกสิบ ล้านเยนให้กับบริษัทเล็กๆ ที่มีชื่อว่า Gainax แห่งนี้ โดยประธานบริษัท Gainax ในขณะนั้นนะผมบริหารงานโดยคุณโทชิโอะโอคาดะ และเมื่อเขาทันทีที่เห็นนายทุนนะผมมอบเงินให้มากมายขนาดนี้นั้นเขานั้นก็ได้ตกปากรับคำนะผมว่าจะสร้างภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Royal Space Force The Wing of Honami ออกมาให้ได้ดีที่สุดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับผมก็คือว่าชื่อ Gainax นะผมมาจากภาษาถิ่นของจังหวัดโทโตรินะโดยมาจากคำว่าไกนะนั่นเองครับผมโดยความหมายของคำว่าไกนะนะผมมันนั้นเป็นคำที่ใช้บรรยายในสิ่งที่สุดยอดหรือยิ่งใหญ่นั่นเองดังนั้นนะครับผมทางบริษัทนั้นจะได้มาเติม S หลังคำว่าไกนะนะครับผมกลายเป็น Gainax นั่นเองเพื่อให้มันดูเป็นสากลมากยิ่งขึ้นกลับมาที่เรื่องของเรานะครับผมถึงแม้ว่าประธานบริษัทนะผมจะไปรับปากซะดิบดีว่าจะทำแอนิเมชันออกมาให้ได้ดีที่สุดนั้น แต่ก็ปรากฏว่านะครับผมทีมงานของ Gainax ในตอนนั้นล้วนเป็นมือใหม่ ไม่เคยผ่านโปรเจกต์ขนาดใหญ่เช่นนี้มาก่อนเลย แม้ว่าจะมีคนเก่งๆอย่างเช่นฮิเดอากิอันโนะและทาคามิอาคาอิแต่เหล่าอัจฉริยะด้านเทคนิคเหล่านี้นั้นกลับไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับการควบคุมด้านงบประมาณทำให้ต้นทุนการผลิตนะครับผมพุ่งทะยานสูงทะลุเพดาน ไม่ว่าจะเป็นฉากการปล่อยจรวดนะครับผมฉากเครื่องบินบินขึ้น ฉากโครงสร้างเครื่องจักรทุกอย่างนั้นต้องวาดอย่างละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะตอนนั้นนะครับผมทางบริษัท Gainax นะผมมีความคิดในใจแค่ว่าทำทำไปเถอะไม่เป็นไร เพราะว่าเรานั้นมีเงินยังไงล่ะ โดยพวกเขานะผมได้ทำการใช้สโลแกนนี้ครับผมเพื่อให้เรื่องราวนั้นออกมาดูสมจริง พวกเขานะผมถึงขนาดนำทุนจากทางบันไดนะผมบินไปดูงานจริงที่นาซาในอเมริกาเลย และขณะทำการจ้างนักประพันธ์ชื่อดังนะผมอย่างริวอิจิซากาโมโตะมาทำดนตรีประกอบให้อีกต่างหากและด้วยความทุ่มเทแบบนี้ผมเงิน สามามร้อยหกสิบ ล้านเยนนั้นจึงหมดไปอย่างรวดเร็ว ดังนั้นนะครับผมทางประธานอย่างทางคุณโทชิโอโอคาดะนั้นจึงต้องหันกลับไปหาทางบันไดอีกครั้งนะผมแล้วก็ได้ไปทำการกราบขอร้องนะครับผมบอกว่าขอให้ช่วยอีกหน่อยได้ไหมซึ่งเงินสามร้อยหกสิบ ล้านเยนที่ได้ละเลงหายไปนะครับผมในยุค แปดสิบ นี่ถือว่าเป็นเงินทุนมหาศาลเลยก็ว่าได้แต่อย่างไรเสียก็ตามนะผมแม้ว่าบันไดนั้นจะคิดว่าเงินทุนที่ให้ไปนั้นมันดูมากแล้วแต่ว่างานนั้นก็ยังออกมาไม่เสร็จสักทีดังนั้นนะผมบันไดนั้นจะคิดว่าในเมื่อลงทุนไปมากขนาดนี้แล้วจะถอยกลับไปก็ไม่ได้บันไดนะผมจึงต้องจำใจนะผมต้องลงเรือลำเดียวกับทาง Gainax โดยรวมแล้วผมโปรเจกต์นี้นั้นได้ทำการผลาญเงินไปทั้งหมด แปดร้อย ล้านเยนซึ่งถือว่าใช้เงินมากกว่าราพิวต้าพลิกตำนานเหนือเวหาของสตูดิโอจิบิเสียอีกนะครับผมซึ่งราพิวต้าใช้เงิน ห้าร้อย ล้านนะและเมื่อทำการฉายเรื่อง Royal Space Force นะครับผมกลับได้รับเสียงวิจารณ์นะครับผมออกมาดีมากแต่รายได้นะผมกลับไม่สามารถแม้แต่จะคืนทุนก้อนแรกนะผมของทางบันไดได้ด้วยซ้ำซึ่งคราวนี้ผมทำให้ทางบันไดนั้นอยู่ไม่เป็นสุขนะครับผมได้ไปหาทาง Gainax นะผมและถามว่าพวกคุณนั่นทำแบบนี้ได้ยังไงคืนเงินผมมาซะโดยตอนแรกผมทาง Gainax นั้นกะว่าจะทำโปรเจกต์เดียวแล้วก็แยกย้ายนะครับผมแต่พวกเขานะผมกลับต้องกลายเป็นลูกหนี้ของทางบันไดและหลังจากนี้นะผมก็จะเป็นมหากาพย์การดิ้นรนเพื่อทำการใช้หนี้อันยาวนานโดยตอนแรกนะผมพวกเขานั้นพยายามใช้ความถนัดด้านการสร้างแอนิเมชันของตนเองนะผมทำการสร้าง Gunbuster ขึ้นมาซึ่งคราวนี้ผมพวกเขานั้นได้ถอดบทเรียนจาก Royal Space Force แล้วทำให้เนื้อเรื่องของ Gunbuster นะครับผมดูกระชับมากยิ่งขึ้นรายละเอียดไม่เยอะจนเกินไปและที่สำคัญนะผมก็คือว่าพวกเขานั้นตระหนักได้แล้วว่าตัวละครหญิงที่น่าดึงดูดนั้นนะมันนั้นสำคัญขนาดไหนชุดนักบินนะครับผมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากชุดยิมนาสติกใบหน้าที่งดงามขาเรียวยาวของตัวละครบวกกับรสนิยมแปลกๆนะผมของเหล่าทีมงานโอตาคุทำให้ชุดนั้นครับผมมีการผ่าสูงจนเห็นส่วนเว้าส่วนโค้งได้อย่างชัดเจนแม้ว่า Gunbuster นะผมจะได้รับทั้งคำชมและทำรายได้เป็นอย่างดีแต่พวกเขานะผมก็ยังแก้ไม่หายเรื่องการควบคุมต้นทุนที่แย่จนเกินไปทำให้พวกเขานะผมไม่เพียงแต่จะใช้หนี้ไม่ได้เท่านั้นแต่ยังสร้างหนี้เพิ่มขึ้นอีกต่างหากดังนั้นนะครับผมพวกเขานั้นจะได้ข้อสรุปเลยว่าในช่วงเวลานี้นั้นจำเป็นที่ต้องทำการหาเงินอย่างเร่งด่วนโดยทางทาคามิอากาอินะครับผมศิลปินมือฉมังทางบริษัทนะครับผมก็ได้ทำการเสนอไอเดียที่ว่าตอนนี้เนี่ยวงการอนิเมะนั้นนะแข่งขันสูงมากถึงเรานั้นจะเก่งแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับโตเอะหรือทางซันไลท์นั้นก็ถือว่าเรานั้นยังห่างชั้นจนเกินไปดังนั้นเราลองไปลองตลาดอื่นกันดีกว่าไหมเรามาทำเกมกันดีกว่าและด้วยความสามารถด้านงานภาพและศิลปินของพวกเขานะครับผมการเข้าสู่ตลาดเกมในยุคนั้นก็เหมือนกับการส่งหมาป่านะครับผมไปอยู่ในฝูงแกะซึ่งทางประธานของ Gainax อย่างคุณโอคาดะนะครับผมก็เห็นด้วยกับแนวคิดนี้และเพื่อที่ทำการทดลองตลาดนะผมและหลีกเลี่ยงปัญหาเดิมๆพวกเขานะผมจึงเริ่มจากเกมเล็กๆแนว quiz ตอบคำถามนะครับผมและในไม่ช้าเกมแรกของพวกเขานั้นก็ได้ออกวางจำหน่ายในชื่อ Cybernetic High School โดยเกมนี้นะผมผู้เล่นนั้นจะรับบทเป็นนักเรียนใหม่ที่ต้องดวลตอบคำถามกับสาวๆสามคนโดยคำถามนะผมก็จะเกี่ยวกับสิ่งที่เหล่าโอตาคุรุ่นแรกนั้นรู้กันดีเช่นอนิเมะหนังสัตว์ประหลาดนิยายไซไฟซึ่งถ้าเกิดว่าคุณตอบคำถามถูก ยี่สิบ จาก ยี่สิบห้า ข้อในแต่ละรอบคุณนะผมก็สามารถทำให้สาวๆนั้นถอดเสื้อผ้าออกมาทีละชิ้นจนหมดและใช่แล้วครับผมเกมแรกของทางบริษัทอนิเมะชื่อดังอย่าง Gainax นะผมก็คือเกมโป๊นั่นเองแต่ต้องยอมรับนะผมด้วยฝีมือการวาดภาพของคุณทาคามิอาคาอิแม้ว่าจะเป็นแค่ภาพแปดสีนะผมบนจอเครื่อง พี ซี แป ปลกๆแต่ก็ดูสวยงามกว่าเกมอื่นๆในยุคนั้นมากโดยเขานะผมวาดแม้กระทั่งแสงสะท้อนนะผมบนขาเรียวยาวของสาวๆทำให้เกมนี้ผมขายดีเป็นเทน้ำเทท่าและที่มันบ้าบิ่นสุดๆแล้วผมก็คือภาคที่สาม Cybernetic High School สาม Top o n e r e ซึ่งผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมแต่เอาเป็นว่าไอ้คำว่า Top o n e r e นี้นะมันนั้นแปลว่าเล็งไปที่มันให้ดีที่สุดซึ่งอันนี้แปล Google มานะครับผมซึ่งแค่ชื่อก็บ่งบอกแล้วผมว่าเกมนี้นั้นก็คือการฆ่าโดจินอย่างเป็นทางการและเพราะแรงกดดันจากหนี้สินนะผมทำให้ทาง Gainax นั้นไม่เลือกวิธีการอีกต่อไปพวกเขานะผมได้ตอบคำถามที่ว่าคุณสามารถทำการขายแม่ตัวเองไปในซ่องได้ไหมซึ่งพวกเขานะผมก็ได้ทำการตอบคำถามด้วยเกมนี้ที่ว่าถ้าขายแม่ตัวเองในซ่องเขานั้นก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าเอาลูกสาวหรือคือตัวละครนะครับผมของพวกเขานะมาทำเกมโป๊นะไม่มีปัญหาและเนื้อหาในภาคที่สามผมก็ยังคงเป็นเกมตอบคำถามเหมือนเดิมแต่คราวนี้ผมตัวละครที่จะมาดวลกับคุณนั้นไม่ใช่ตัวละคร original อีกต่อไปแต่จะเป็นตัวละครนางเอกสามคนนะผมจากกันบัสเตอร์ได้แก่โนริโกะคัตสึมิและจุงฟอยแถมพ่อแท้ๆของผลงานอย่างฮิเดกิอันโนะนะผมก็มาร่วมด้วยโดยตอนแรกนะผมทางประธาน Gainax อย่างคุณโอคาดะนั้นกังวลว่าอันโนะนั้นจะรู้สึกไม่ดีที่ต้องมาวาดภาพโป๊ของตัวละครที่ตัวเองสร้างแต่เขานะครับผมกลับเห็นแววตาที่เป็นประกายของอันโนะและภาพโป๊นะผมอีกตั้งมากมายที่ทางอันโนะนั้นได้วาดเตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วและในการสนับสนุนจากผู้สร้างเองเนี่ยผมทำให้ภาพในเกมนั้นออกมาดูสวยมากๆและแน่นอนนะครับผมว่ามันนั้นก็ขายดีไปเทน้ำเทท่าทำให้ทาง Gainax นะผมทำเงินได้อย่างมหาศาลและด้วยแรงกดดันด้านหนี้สินที่มันลดลงนะผมทาง Gainax นั้นจะได้ตัดสินใจว่าตัวเองนะผมจะออกจากวงการเกมผู้ใหญ่แล้วโดยทางประธานโอคาดะนะผมได้คุยกับคุณอาคาอิว่าถ้ามีเกมที่ให้เรานั้นได้สัมผัสชีวิตทั้งชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งมันจะต้องเป็นเกมเทพแน่ๆซึ่งคุณอาคาอินะผมก็ได้คิดว่าถ้าจะให้เห็นชีวิตทั้งชีวิตแล้วก็ต้องเฝ้าดูการเจริญเติบโตของพวกเธอดังนั้นนะผมเขานั้นจะได้ทำการคิดธีมเกมใหม่นะผมก็คือธีมการเลี้ยงลูกสาวซึ่งถือว่าเป็นธีมที่ดีมากและนั่นก็คือจุดกำเนิดนะผมของเกมที่มีชื่อว่า Princess Maker โดยเกมนี้ผมคงไม่มีใครรู้จักเท่าไหร่นะครับผมผู้เล่นนั้นจะรับบทเป็นอัศวินที่เกษียณตัวเองมารับเลี้ยงเด็กกำพร้าผู้หญิงจากสงครามโดยเรานะผมจะต้องทำการจัดตารางสอนและกิจกรรมต่างๆนะครับผมเพื่อเลี้ยงดูเธอให้เติบโตเป็นผู้หญิงที่ยอดเยี่ยมโดยเกมนี้ผมมีอิสระสูงมากทั้งฉากจบที่หลากหลายตามค่าสถานะนะผมและประสบการณ์ของลูกสาวและลายเส้นของคุณทาคามิอากาอินะครับผมในภาคนี้นั้นก็ได้เปลี่ยนเป็นสไตล์หนังสือนิทานที่ดูบริสุทธิ์ทำให้เกมนี้ผมดังเป็นพลุแตกแต่ภาคที่ทำให้ซีรีส์นี้ผมกลายเป็นปรากฏการณ์จริงๆนั่นก็คือ Princess Maker สอง ที่นอกจากจะปรับปรุงระบบและภาพให้ดีมากขึ้นแล้วนะผมเราทีมงานโอตาคุนะผมก็ยังไม่วายทำการใส่ Easter egg สิบแปดบวกเข้าไปมากมายแถมยังสามารถนะผมใช้สูตรโกงปั๊มยาเพิ่มขนาดหน้าอกให้แก่ลูกสาวอย่างไม่จำกัดได้อีกด้วยและสิ่งที่ทำให้ผู้เล่นบางคนไม่พอใจนะผมนั่นคือฉากจบนะผมที่ลูกสาวที่เลี้ยงมาเป็นอย่างดีได้หันมาสารภาพรักกับผู้เล่นนะผมหรือก็คือพ่อบุญธรรมซะอย่างนั้นและด้วยความสำเร็จของ Princess Maker นี่เองครับผมทำให้ทาง Gainax มีเงินและเวลามากพอที่จะสร้างผลงานชิ้นเอกที่จะพลิกชะตาของพวกเขาและในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะผมผลงานชิ้นเอกนั้นก็ได้ถือกำเนิดขึ้นนั่นคือ Neon Genesis Evangelion นั่นเองโดย EVA นะผมได้กลายเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมแม้ว่าช่วงแรกนะผมเรตติ้งจะไม่สูงมากนักแถมยังประสบปัญหานะผมด้านงบประมาณจนต้องใช้ภาพนิ่งและฉากที่เป็นนามธรรมในช่วงท้ายๆแต่หลังจากฉายจบนะครับผมความนิยมนั้นกลับมาระเบิดอย่างไม่คาดคิดทาง Gainax นะผมได้มองเห็นโอกาสทางธุรกิจอย่างมหาศาลเพราะว่านี่นั้นมันนั้นไม่ใช่ผลงานเฉพาะกลุ่มอีกต่อไปแต่เป็นปรากฏการณ์ระดับโลกพวกเขานะผมจะได้ทำการเริ่มผลิตเกม EVA นะผมออกมาในความถี่ที่สูงมากสูงถึงขนาดที่ว่าทั้งเกมดนตรี เกมพิมพ์ดีดปาจิงโกหรือไพ่นกกระจอกนะครับผมและแน่นอนครับผมพวกเขานั้นก็ยังไม่ลืมตัวตนดั้งเดิมของตัวเองนั่นคือเกม สิบแปด บวกจึงได้ทำการสร้างเกมนะครับผมที่มีชื่อว่า Shinji and Good Friend ขึ้นมา ที่จะเป็นเกมไพ่นกกระจอก สิบแปด บวกนะผมที่รวมตัวละครทั้งหมดจากทาง Gainax เอาไว้ เพื่อที่จะรีดไถเงินให้ได้มากที่สุดนั่นเอง และเกมนี้นะผมได้ทำออกมาสูงถึง หก ภาคด้วยกัน และนอกจากเกมเหล่านี้ผมก็ยังมีเกมดีๆ เช่น Girlfriend of Steel นะครับผมที่มีเนื้อเรื่องสไตล์อนิเมะต้นฉบับนะครับผมและผลงานระดับตำนานอย่างทางอายานามิ Rising Project ซึ่งเกมนี้นะผมจะนำระบบการเลี้ยงดูจาก Princess Maker มาใช้ โดยจะให้ผู้เล่นนะผมทำการดูแลอายานามิเรและสามารถเลี้ยงดูเธอให้เติบใหญ่ไปเป็นอาชีพต่างๆได้มากมาย ตั้งแต่ตำรวจนักกีฬาจนไปถึงราชินีเลยก็ตาม ซึ่งเกมนี้ผมได้รับความนิยมถล่มทลาย จนมีเวอร์ชันนะผมที่สามารถเลี้ยงอาสึกะได้อีกต่างหาก และต่อมานะผมก็มีเวอร์ชันสำหรับผู้เล่นหญิงนะผมที่สามารถเลี้ยงชินจิได้อีกด้วย โดยรายได้จากเกมและลิขสิทธิ์ต่างๆนะผมทำให้ทาง Gainax นั้นรอดพ้นจากวิกฤตการเงิน แต่บรรยากาศในบริษัทนะผมก็เริ่มเปลี่ยนไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เลยนะครับผม โดยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะผมบริษัทนั้นก็เริ่มมีการแยกตัวและก่อตั้งใหม่ คนสำคัญสำคัญนั้นก็เริ่มทยอยลาออกฮิเดอากิอันโนะนะผมได้ลาออกไปตั้งสตูดิโอคาระในปี สองพันหก และได้นำลิขสิทธิ์ของ Evangelion ติดตัวไปด้วยฮิโรยุกิอิมาอิชินะผมและทีมงานบางส่วนก็ได้ลาออกไปตั้งสตูดิโอทิกเกอร์และก็ได้โด่งดังจากผลงานนะผม Cyberpunk Edge Runner โดยการไหลออกของบุคลากรคนสำคัญนะผมเปรียบเสมือนกับการสูบเอาวิญญาณของทาง Gainax ออกไปทีละน้อย แม้ว่าพวกเขานะผมจะยังสร้างผลงานระดับเทพอย่างทางกูเลนดากัน แต่ในแวดวงวงการเกมนะครับผมชื่อของพวกเขานั้นค่อยๆลืมเลือนหายไปจนกระทั่งนะครับผมเสียงระฆังแห่งการล้มละลายนะก็ได้ดังขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่อย่างไรเสียก็ตามนะครับผมเรื่องราวประวัติศาสตร์ของสตูดิโอ Gainax นั้นก็ยังเป็นที่ตราตรึงใจนะครับผมโดยมันน่าจะเป็นเรื่องราวของเหล่าโอตาคุผู้บ้าคลั่งที่จะโลดแล่นอยู่ระหว่างความอัจฉริยะและความไร้สาระอยู่ตลอดนั่นเองสำหรับวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับซึ่งสุดท้ายนี้ผมหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับและเดี๋ยวนี้ผม YouTube นั้นก็ยังมีช่องทางใหม่นะผมที่คุณนั้นสามารถสนับสนุนผมได้เพียงให้คุณนะผมกดที่ลิงก์สินค้าของทาง Shopee ที่ผมนั้นได้แปะเอาไว้ และคุณนะผมก็จะก้าวเข้าสู่หน้าของ Shopee เลือกซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องเป็นสินค้าที่ผมได้ทำการแปะเอาไว้เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไกลๆแล้ว ช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ